ตื่นมาทุกเช้า อุทิศบุญให้เทวดาประจำตัว ชีวิตที่ติดขัดดีขึ้นทันตา ตั้งนะโมสามจบ Iti sugato arahaṃ buddho, namo buddhāya, paṭhavī คงคา brahmadevā namāmihaṃ. Iti sugato arahaṃ buddho, namo buddhāya, paṭhavī คงคา brahmadevā namāmihaṃ. Iti sugato arahaṃ buddho, namo buddhāya, paṭhavī คงคา brahmadevā namāmihaṃ. สาธุ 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 ท่องได้บ่อย ท่องประจำ พลิกชีวิต พลิกชะตา ร้ายกลับกลายเป็นดี ชีวิตตกต่ำ พลิกผันชะตา เทวดาปกปักรักษาคุ้มครอง แชร์ต่อให้กับคนที่คุณรัก สาธุ